สัญญาวิปลาสมีสี่อย่าง คือการเห็นของซึ่งไม่สวยไม่งามว่าสวยว่างาม อย่างร่างกายเราเนี่ยไม่สวยไม่งามสกปรกโสโครกนะ เราก็ไปเห็นว่าแหมสวยจังเลยผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยถ้าดูเป็นนะไม่สวยหรอก คือเห็นไหมมันซ่อนความโสโครกอยู่ภายใน ร่างกายที่ว่างามนักหนานะ เหมือนถุงใบหนึ่งเหมือนถุงนะทำด้วยหนังนะถุงหนังใบหนึ่ง มีรูรั่วใหญ่ๆอยู่9รูไปนับเอาเอง รูรั่วเล็กๆนับไม่ถ้วน มีของโสโครกไหลออกมาตลอดเวลา อย่างขี้หูขี้หัวขี้ตาเนี่ยมีแต่คำว่าขี้นะภาษาไทย จนถึงขี้ตีนใช่ไหม ขี้เล็บขี้มือ มันไม่ได้สวยไม่งาม แต่คนหลงนะจะไปหมายรู้ว่าร่างกายนี้สวยว่าร่างกายนี้งาม หมายรู้ผิดอันที่สองคือหมายรู้ของไม่เที่ยงว่าเที่ยง อย่างจิตเราเนี่ยเกิดดับตลอดเวลาเรากลับรู้สึกว่าจิตเราเป็นอมตะ จิตเราเดี๋ยวนี้กับจิตเราเมื่อวานก็คนเดียวกันจิตดวงเดิม จิตเดี๋ยวนี้กับจิตชาติก่อนก็ยังเป็นจิตดวงเดิม เวลาตายก็จิตดวงนี้แหละออกจากร่าง ไปหาร่างอยู่ใหม่ อันนี้เป็นการหมายรู้ผิด หมายรู้ของไม่เที่ยงว่าเที่ยงจริงๆแล้วจิตเกิดดับสืบเนื่องกันตลอดเวลา หมายรู้ผิดอันที่สามนั่นคือหมายรู้ สิ่งซึ่งเป็นทุกข์ ว่ามันเป็นสุข อย่างรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเราเห็นเป็นของดีของวิเศษนะนำความสุขมาให้ ที่จริงมันคือก้อนทุกข์ล้วนๆเลย มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่ใช่มีแต่ทุกข์กับสุขนะ มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้นกายเนี่ยมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย จิตก็มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ไม่ใช่กายเนี่ยสุขบ้างทุกข์บ้างจิตสุขบ้างทุกข์บ้างอันนั้นสำหรับคนซึ่งยังหมายรู้ผิดอยู่ ยังเห็นผิดอยู่ หมายรู้ผิดอันที่สี่นะหมายรู้ของที่ไม่ใช่ตัวเรานะว่าเป็นตัวตนของตน อย่างเรารู้สึกเนี่ยตัวเรา ถ้าตัวเราจริงเราต้องสั่งได้สั่งว่าอย่าแก่ได้ไหมไม่ได้ สั่งว่าอย่าเจ็บได้ไหมไม่ได้อย่าตายได้ไหมไม่ได้ จิตใจนี้ก็เหมือนกันสั่งได้ไหมว่าจงมีแต่ความสุขสั่งไม่ได้นะ สั่งได้ไหมว่าอย่าทุกข์สั่งไม่ได้ จงมีแต่ความดีสั่งได้ไหมไม่ได้ห้ามชั่วห้ามได้ไหมห้ามก็ไม่ได้ เนี่ยความจริงก็คือเป็นอนัตตาควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้แต่หมายรู้ผิดนะก็คิดว่าบังคับได้ ร่างกายนี้เราบังคับได้เนี่ยสั่งให้ กำมือแบมือเราก็สั่งได้นะ เคยภาวนานะเคยภาวนาไป หลับลงไปแล้วจิตตื่นขึ้นมาเนี่ย จิตตื่นแล้วร่างกายยังไม่ทันตื่น สั่งให้ร่างกายขยับเนี่ยมันไม่ขยับนะ เฮ้ยลุกขึ้นมาได้แล้วไม่ลุก ขยับมือสิไม่ขยับขยับเท้าสิไม่ขยับสั่งมันไม่ได้นะ มีแต่ของสั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้ เนี่ยถ้าเราภาวนานะเราเห็นนะเราห้ามมันไม่ได้หรอก ถ้าห้ามได้เราคงห้ามอย่าแก่ อย่าหนังเหี่ยวอย่าฟันหักอย่าหัวงอกอย่ามีตีนกา เอาจริงห้ามไม่ได้ นี่เวลาที่เราเห็นสภาวะธรรมแล้วนะเรารู้สึกเนื้อรู้สึกตัวไปเงี้ย ร่างกายเคลื่อนไหว ใจเป็นคนรู้ไปเรื่อย เราก็หมายรู้ลงไปถ้าเราแค่เห็นร่างกายเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเป็นสมาธินะ เราเติมสัญญาลงไปหมายรู้ลงไปร่างกายที่เคลื่อนไหวนี่มันถูกรู้ถูกดูนะมันไม่ใช่ตัวเราหรอก ตัวนี้จิตจะเริ่มเดินปัญญาแล้ว มีการหมายรู้ถูกเกิดขึ้น ถ้าหมายรู้ถูกเนี่ยจะมีหมายรู้ ของไม่สวยไม่งามว่าไม่สวยไม่งามของไม่เที่ยงก็รู้ว่าไม่หมายรู้ว่าไม่เที่ยง ของเป็นทุกข์ก็หมายรู้ว่ามันเป็นทุกข์ของไม่ใช่ตัวเราก็หมายรู้ว่าไม่ใช่ตัวเรา